อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้จะพานะครับ นี่ครับ มาอุดจุกนะครับผม ปลั๊กอุดวงบ่อนะครับ นะครับ วงบ่อนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม แกะจากแม่พิมพ์นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าสั่ง นี่จะทำการจัดส่งให้เขานะครับ ผม นะ นี่ครับก็ได้เทสน้ำนะครับ ผม เทสน้ำเรียบร้อยนะครับ ผม แล้วก็ทำการอุดตามมดเรียบร้อยเดี๋ยวนี้นะครับเป็นรูนะครับ ผมซึ่ง เอ่อเราใช้โฟมในการอุดนะครับ ผม นี่พี่น้อง วิธีการนะครับ ทำความสะอาด ตรงเกลียว ให้ดีนะครับ ผม ไม่ให้มีปูน เกาะอยู่ตามร่องเกลียวนะครับ ผมแล้วก็ใช้นะครับ ตัวปลั๊กอุดของเรานะครับ ผม ขันเข้าไป นะครับ นี่ครับ ดีมือเลย ปึ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมนี่ครับ ตัวนี้ อันนี้วงบ่อขนาด แปดสิบ สี่สิบนะครับ หน้ากว้างนะครับ ผมแปดสิบเซนความสูงประมาณสี่สิบเซน อ่าเป็นหล่อขึ้นรูปสำเร็จนะครับ ผม อ่าเหมาะสำหรับในการ รองน้ำนะครับ บางคนก็นำไป เลี้ยงพืชผักสวนครัวก็ได้นะครับ บางคนก็ไปรองน้ำให้วัว หรือไปปลูกบัวก็ดีนะครับ ผม อ่ะอันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับ ก็เตรียมส่งลูกค้านะครับ ผม อ่าคลิปนี้สั้นๆนะครับ ผม นะครับ ร้านอุ๊ชิตับเสาปูนคอนกรีตสิทธิบัตรนะครับ ผมฝาก กดติดตามให้กำลังใจร้านเล็กๆให้ด้วยนะครับผม แข็งแรงทนทานใครสนใจสั่งได้ครับ